มันฝันแปลกๆฝันแปลกๆฝันแนวใดคือ
18 ล้านครับ เวลาสมควรครับพี่น้อง
ข้อยเสี่ยงตัวนี้นี่
อืม
2 3 วันที่ผ่านมา
เสียง
เสี่ยงตัวนี้ตัวเดียว
โอ
ฝันว่าเฮียนที่เคยอยู่มาแต่น้อย
้
มันยกเพิ่นม้างออกแล้วเพิ่นยกขึ้นแต่เสาแล้วมุงหลังคาไว้
โอ
เฮียน้แบบเอาหลังคาปีนขึ้นเอาเสาขึ้นฟ้า
เอ้า
ข้อยสิเน้นบนเด้อตัวนี้
กลับหัว
ข้อยสิเน้นบน
โอ
เพราะมัน้สิปีนขึ้นเทิง
อ่า
คันมาล่างมันมายากนะ
อื
เลข2 4
ม อืม
แต่ไอ้0นี่ อันนี้สิวงให้ หาคู่ไปพิจารณาเบิ่งก่อนเดี๋ยว
อืม
เสียดายตัวนี้เนาะ นะงวดนี้สิวงให้อีกซ้ำ
อืม ครับ
อืม
ติดศูนย์นี่วง2ตัวเด้อ
โอ
สิวงให้
้
6คู่
อ่า
นี่ตัดแล้ว นี่คือชุดเต็ม
ครับผม อืม
ชุดเต็ม
พี่น้องเนาะอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาของปู18 ล้านพี่น้อง
ปู18ล้าน
วงกลมให้เน้นๆเลย เนาะนี่คือ งวดที่ผ่านมา
ตัดแล้ว งวดนี้ให้6คู่ ตัดวงกลม
อ๋อ
เพราะว่ามันมั่นใจว่า
อ่า
ที่รอบไหมเนี่ย
ล่างสองตัวนี้
อีกรอบหนึง
เนาะงวดที่ผ่านมาครับผมเน้นเน้น
ขออนุญาตนะปู
เน้นเน้น
มองเลยพูดกันเลย
ข่อยหัวจะถูแล้วงาน
เน้น
อะไรเกียร์เอารถปูนี่นะทูซอยอีกอู้
พอดีเลย
เอ่อ
เพิ่งถูแล้วได้นั่งปูเลย
มันหยา มันหยาหลาย
ออกตัวเน้นเลยพี่น้องเนาะคือ61งวดที่ผ่านมา
ครับผม อืม 61 ครับผม
อืม วงกลมให้แล้ว
เข้าเต็มเต็ม
คนขี
อุ้ย
แล้วย้ำ
อ่า คน
ทุกเทื่อพ่อไว้ก็เคยมาทายแล้วว่า
โอ
ครับ
คันเล้ขออกบนสิออกตัวกลับหมด
ครับอืม
เชื่อว่ามาตรงๆได้คือเลขตัวนี้ตัวเดียวนี่
ครับ
โอ
บน
้
4224นี่
โอ
อืม้
ตัวเดียวที่มาเลขคู่นี่ส่วนมากคันมาบนสิ
ครับ
อ่า
มาตรงจังซี่
เอาไป
ครับ
เอาครับผมเนาะ
บ่กลับ
ครับอันนี้ก็คือหลักฐานที่งวดที่ผ่านมานะครับเลยที่ครับ
ขอเสียแนวทางพี่น้อง FC ทุกท่านมีเรื่องฝากมาฝากตอนพี่น้อง
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ
FC
อ่า
ครับผม
ทุกท่านทุกรูปทุกนามทุกช่องครับพี่น้อง
ครับผมว่า
หลวงปู่เพิ่นมีโครงการหลวงปู่บอกคนนี้
ครับผม
อ่า
อาตมาสิสร้างประตูโค้งเด้อ
นี่เป็นแบบครับ
โอ
นี่คือแ
ครับ
้
บบ
อืม
ของอันนี้เพิ่นไปถ่ายเอาแบบวัดอื่นมาดอก
อืม อ่า
แม่นแต่ว่าสิเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
ครับแต่ว่าสิเฮ็ดคล้ายๆกันจังซี่
แต่ว่าสิเฮ็ดแบบนี้
อื
มันคือเคย
แต่ว่ามันสิ
ม
เห็นอยู่นี่
เป็นรูป
วัดนั่นแหละ
อ่าอ่า
โอ้ครับผม
วัด
แม่นเพิ่นสิเฮ็ด
อ่า
ครับ
ลักษณะเดียวกันแล้วทั้งคณะกรรมการเพิ่นไป้ถ่ายมา
โอ
ครับผมอ๋อเพิ่นสิเอาไปแบบมาจากหัน
ครับผม
แม่นครับ
อ่า
อ๋อครับผม
จะเฮ็ดประตูโค้ง
แม่นครับ
แม่นเพิ่นเฮ็ดรูปแบบนี้
ให้อยากร่วมบุญ
ครับผม
แม่น
เนาะ
อืม
ใครอยากร่วมบุญร่วมทานก็ติดต่อทาง
โอ้ครับ
ทีมงาน
เอาง่ายๆว่าตั้งแต่เอ่ยมา
ผม อ่า
บ่อันจนนับหลงว่าสิจังหวัดเนาะ
โอ
เออ
แต่
เข้ามาตลอด
้
แม่นแต่เอ่ยว่าสิสั่งมา
เออ
อ
เพิ่นอยากเฮ็ดปืระตูโค้ง
ม
แม่นหลวงปู่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในภูมิเพิ่นเฮ็ดประตูโค้ง
อ่า
อืมครับผม
แต่หลวงปู่เพิ่นเอ่ยมาเอาง่ายๆว่าเพิ่นได้ไปก่อนแรกที่ไปว่าง
ไม่น้อยใบพูด
อืม
ลอตเตอรี่
ครับผม
ได้619ใบ
โอ้
เอ้ยพระอาจารย์เป็นไหนไป
61
ได้เก้าไป
เข้าไปพี่น้องเห็นบ่งวดที่ผ่านมาแขนแขนแขนคักบ่แขน
ภาพ แข่ง ไง
ตัว
อืม
วงกลมครับผม
ไปขึ้นเงินหรือเปล่ากันหน่อย
ขึ้นแล้ว
ไอ้ยา
ขึ้นแล้ว
แต่ว่ามือนั้นปูวงกลม ขนคิงลุก
แมน
โอ
ลูก้ยาวเลยว่าซั่นเด้
เออวงแล้วสองตัวนี้ก็สิมาวงตัวนี้เอออย่าลืมเด้อซั่น
เพราะเอิญว่า
อ่า
เลข61นี่คือเลขวันครูซั่น
ครับ
ครับผม
คนเหงาเฮาก็ลุกนี่
โอ้
เว้าพื้นมากอะ
อ่า
มีมาหลด
เอ
<laughs> เว้าพื้นเลขตัวนี้
อครับผม
โอ
รอบนี้เป็นยังไง้นี่ปู
เอารอบนี้รอ
ฮะ
ลงไปปู
ติดตามไปน้ำกัน
ครับผม
รอติดตาม
อืม
นี่ข่าวว่านิมิตแต่ไหนกับปู
นี่เราฝัน
อันฝันว่าเฮียนที่เคยอยู่มาแต่น้อยๆแต่ว่าหลังเก่าน่ะม้างแล้วบัดนี้ยกหลังใหม่ขึ้น
อืม อืม
ครับ
เฮ็ดเป็นโครงไว้ซื่อมุงแต่หลังคา
อ
เออื
ม
แต่ว่าเสียงตัวนี้นะ42ตัวเดียว
โอ
นี่ละ
โอ
้
ฝันว่าจะพยานบอกไหมด้วย
้
มันปีนเอาหลังคาตั้งดินไหม
ไอ้ยะ
เอ้า
ปีนจังเลย
เนี่ยตีลังกา
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
238
238มันก็จะ8เป็น ปีนลงมา พี่น้องเราปีนตัวเลขมั้ง
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเสียงเลขตัวเดียวนี่อาจารย์
เช่นตัวไหนวะ
42
โอ
เพิ่น้เสียง42นี่
42
เพิ่นให้กลับหัว
เออ
กลับหัวจะไปยังไงบัดนี้
24แล้ว
เพิ่นเสียง42นี่เพิ่นว่าเพิ่นเสียงเลขสูตรเพิ่นนี่ตัวเดียว
ลองกลับหัวเบิ่ง
นี่
เออเสียงสูตรตัวเดียว
เป็น 7 7
อ่า
แห่งว่าเน้นตัวเดียวตัวนี้
เป็น7
เจ็ดหัว
อ่า
เออ
เป็น 76หรือ 7
เอาเดี๋ยวกำลังลอกกำลังอันคัดสรรออกมา
อืม
อ่า
ปีนท้องมันสิเป็นจังไดก็สิเป็น 42 24คือเก่าซั่น
ปีน ปีนท้องบ่ครับ
เนาะ
ปีนท้องเป็น
ปู
ปีนห้องเนาะ
7เลยพระอาจารย์
เป็น 7 74บ่
74 ครับ
โอ้
เพิ่นคือว่า เฮาซื้อเลขบ่ทันฮอดซั่น
เพิ่นว่าบ่
มันแม่นบ่ซั่นดอก ครูบาอาจารย์ว่าเฮาซื้อเลขบ่ทันฮอดซั่น
เฮ้ย
ฝันเลขบ่ทันฮอดซั่น
คัดอ่ะ
เสียงเลขบ่ทันฮอดเพิ่นตีเป็น29
เพิ่น
2 29เฮาก็มีอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้โดนๆถามเพิ่นฝันพี่น้อง
เออ เฮ้ย
งวดแรกน่ะฝัน90ออก 90งวดที่2ฝันว่าสร้าง
โอ้
จูงสร้างมา
เออ
ฝันว่า19ออก 19แม่นครับ
เอาตรงๆเลยตัว
อืม
ขอให้ได้ฝัน
โอ
แต่ว่าลองเพิ่นอันโยมนาเพิ่นว่าเสียงเบิ่งแหน่ซั่น
้ อ่ะ
โยมนาเพิ่นก็เป็นแฟนคลับนี่ล่ะ
โอ้ครับอืมอืมอืม
แฟนครับแฟนช่อง
เพิ่นอยู่บ้านจำปา
เออ
โอ้ แม่น
แต่ว่าไปเสี่ยงกับเพิ่นเอาไว้อาจารย์ก็ได้เสี่ยงเลข 42
ก็นั่นบ่
เออ
เอามาดู
ฮะ
ไปอันใดก็ได้ตามสบาย
อะไรก็ได้ไหม
เลยท่าน
ได้ท่าน
แต่ว่าเน้น42
ปูเสียง42
ปูเสียง 42
ปูเอาไปเสียง
อ่า
ตัวเสี่ยง42
มันบ่ได้ฝันเลยพี่น้อง รอบแรกฝันเห็น90ออก 90
อันนี้เฮียนที่เคยอยู่มาแต่น้อยๆนะเพิ่นแต่ว่าหลังเก่าเพิ่นม้างแล้วล่ะเพิ่นยกโครงสร้างไว้
ครับ
แล้วถ้าแอบดอกเฮ็ดแต่มุงหลังคาว่าแต่มุงหลังคาแล้วปีกายนี่
อืม
ครับ
เห็นบ้านเก่าตัวเก่าบ่ครับปู บ่มีในนี่ที่ปูบ่ได้มีในตัวเก่า
อืม
มันยังบ่คิดว่าสิตัวใดซั่นเดะ
เพราะว่าเอาง่ายๆว่า
อ่า
แต่ว่าคันเป็นเลขตัวนี้คือกลับเป็นข้างบน ปีนขึ้นข้างบน
เออ
พระอาจารย์
คือปีนเลย
ปีนขึ้นข้างบนเลย
เสียงสี่สองเลยบ่ครับ
อืม
อืม
ขึ้นข้างบนอย่างเดียวเพราะ
อืม
ดีดขึ้นข้างบนเด้เพราะว่า
ต้องมีที่มาล่ะ42
มันต้อง มันคิดลงบ่ออกมันตีบ่เป็นน่ะตีเลข
อืม
ครับผม
เขาก็ตีว่ามันเป็นกลับตัวบน
กลับบน
กลับ 2 4
24เท่านั้นอาจารย์สวัย
อืม
เน้นบนเนาะ
สิเน้นบนอยู่เด้เพราะเลขตัวนี้มันเคยออกตอนที่พ่อไหวมาไทย
บน ครับ
เอ้
อืม
เลขมาคล้ายๆกันพ่อไห
โอ
อืม
วมาไทยออกงวดนั้นมันออก09กับ24ออก
้
ครับผม
โอ
624เห็นบ่
้
ครับ
ตอนที่มาไทยอยู่พุ่น
แม่น
อ่า
ปี 2-3 ปีขึ้นหลัง
ครับผม
อ่า
เลขมาสูตรคือเก่า
อ่า
0 2 4คือเก่า
โอ้สูตรมากคือเรา
สูตรมาคือเก่า
ครับ
แล้วก็เดือนใดละเดือนบ่ลืมแล้วเด้อ
มันโดนเนาะปูเนาะ
โอ้
มันหลายงวดเลย
บาดนี้ก็ มาวะละมาครบบรรจบคือเรา โอ้ก็เลยได้เสียงอันเอาที่สองนี่ไปเสียง
อืม
ฝันดีเด้
ฮะ
ฝันว่าเฮือนกลับหัว
อ่าเป็นไงท่านวิเคราะห์ดู
เพื่อนกัน
เฮือนกลับหัว
อืม
ปกติเพิ่นตีเฮือนเป็นหก
เออ
เอ้
กลับหัวมันเป็นเก้า
โอ
เออ้
โอ้แม่นอีหลีเด้อันสองเก้าเพิ่นว่าเลขบ่ทันได้ฮอดน่ะ
เพิ่นว่าเฮาเสี่ยงเลขบ่ฮอดซั่น
อืม เสียงเด็ก
ครับ
เอ้
บ่ฮอด
อืม
โอ้ผู้มีประสบการณ์พี่น้อง
อืม
อืมกลับหัว
แต่ว่า
แตกด้วยกันนะ
โอ้
942
เฮ้ย
942
นี่
เออ เฮียนกลับหัว
เฮียเป็นเก่า
เฮียนเป็นเก้า
แต่ผู้ลางคนว่าเป็น4เป็น9ก็ได้เป็น4ก็ได้
เก้าสี่
มันเป็นหกเฮียนเป็นหก
อ
เออเฮียนเป็นหกแต่ว่ากลับหัวนี่เป็นเก้าเด้
ืม อืม
แต่ตามที่เพิ่นตีมาว่า เฮือนหาเฮือนหกคนนี้
อืม
คันเพิ่นว่าจังหนึงก็เฮือนสามน้ำสี่ก็เป็นอีกอย่างหนึง
โอ
พูดแล้วพี่น้อง
้
แต่ว่าเป็นเฮือนหาเฮือนหก
บ่ธรรมดาเด้ผู้เฒ่า
อืม
แต่ว่ามีตัวเน้นก็คือ42 48 27 28
อืม
อยากเน้นตัวนี้ขึ้น <laughs> แต่ว่าตัวนี้สิขีดไว้2เก่านี่
เพิ่นย้ำซะเพิ่นฟันโค้งสุดท้ายซะก่อนเนาะ
อืม
ครับผม
ให้เพิ่นเสี่ยงมันซะก่อน
เดี๋ยว
เอาไปเสี่ยง
สิเสี่ยงมึงอยู่
อืม
2เก่าเอา
เพราะว่า
ครับ
ไว้ก่อน
หลวงปู่
อ่า
เอาไว้ก่อน
เฮาโค้งสุดท้ายเฮาจังมาใหม่อีก
ครับผม
อืม
ตัวนี้จะได้ตีตามสูตรตาม
แล้ว
เออ
อ่า
กำลังวันมัน
โอ
ครับผม
ตาม้กำลังวันมัน
อ่า
เอาตามสูตรไปก่อน
โอ้
อืม โอ้
เดี๋ยวจะพี่น้อง
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
โอ้มันตีให้เลยบ่เลข3ตัวนั่น
จักแล้วล่ะ
ตีเอารวดนั่น
เออตี
อันนั้นก็ว่าความฝันรวดนั่น
เออความฝันเนี่ย
อ่า
ตีตามความฝันแล้ว
โอ้ 924
เออ
โอ้
924
เพิ่นว่ามันกลับเด้
เอาเขียนไว้จังหน่อยบ่
อืม
เออเขียนไว้จักหน่อยเออ
จังได 924 มาเขียนไว้จังหน่อยกัน
เออเขียนไว้ สายเสียง
เดี๋ยวสิว่าลามาสิท้ายหมู่
เออ
อืม
เขียนไว้เพิ่นบอกถึง
เออ
924
อืม
เออ
ฝัน ตีความฝัน
อืม
ความฝันรถตีว่าความฝันรถ
อ่า
เพราะว่าเสียง2442ตัวเดียว
ครับผม
บ่ได้อธิษฐานหลายตัวเดี๋ยวมันเสียงมาสุดตัวก็ปวดหัวตายแล้ว
โอ้เนาะโอ้
เออแม่น
เสียง
แล้วเลือกเอาตัวนี้
ปู
เอาเน้นๆขึ้น
เออ
เพราะเมื่อนั้นเขียนให้โยมแหละเรามาติดตองหมด
ครับ
อืม
ไปเขียน 24ละเขียน42แล้วไปเขียน42
อืม
24อีกนะ
เออ
มันละซ้ำกันเอ้า
เอ่อ
อืม
มันก็เขียนซ้ำแต่ก่อนนี่คันเขียนไปแล้วสิบ่กลับเด้สิบ่ได้กลับ
เออ
ที่เขียนไปคือจังเฮาเขียนอันชุดเต็มให้
ค่ะ
เออครับผม
อื ม
มันเมื่อนั้นมันกลับพร้อมเอ้า
อืมว่าเพิ่น
มันคือกลับพร้อม
เออกลับให้ความมาเรียบร้อยไว้ติ
เอ้า กลับกับวงตัวนี้ละตะแลซั่นตัวเดียวก่อนข่อยสิเสี่ยงมันก่อนซั่นดอกมันสิแม่นบ่ซั่นดอก
เออ อ่า
นั่นมันคือมึง คือเงินขนลุกงวดบางอย่างก็สิมั่นใจเนี่ยมันบ่ทันลุก
เออครับผม
โอ
อืม้ ลุกตัวได้อีกแล้วปู่สิได้ฟ้าไปหาเก็บ
เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
อืม
เออ
มื้อนั้นเพิ่นเว้าจำแต่61ข้อยก็
เนาะ
อ่า
ได้ยินอยู่
เออเพิ่นย้ำอยู่มื้อนั้นก็ได้อืม
ย้ำ61ตัวเดียว
มื้อนี้ก็สิ
อ่า
ตัวรองคือ 09งวดนั้น
24
เออ
งวดนี้ก็สิวงไหมเขา
เออ
เออ
09แต่ว่ามีครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันดับศูนย์ลางซั่นโอ้ย
ดับศูนย์ล่าง
อาตมาแล้วว่าบ่มีเลขดับเดียวนี่
ฝากตอนเด้อพี่น้อง FC ครับ
เออแม่นอีหลีอยู่
รัฐบาลไทยมันออกจังไดก็ได้เนาะ
อื
อืม
ม
ผมก็ว่าอยู่ดอกมันบ่มีเลขดับดอก
อ่าจะน่าเอาพี่น้องเด้อสำหรับปู 18 ล้านครับผม
แต่ว่าเพิ่นว่าดับมันก็ดับของเพิ่นเนาะ
ได้สองอย่างนี้บางอย่างน่ะได้
ขอให้ เฮงๆ
ครับ
ทั้งสามตัว
ปังๆครับ
โอ้โธ
สามตัวล่าง
อืม